ท่านกำลังรับชมวิดีโอจากสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้ SAAB
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาต่อกันอีกนะครับ การเพาะเห็ดนางฟ้านะครับ ไว้กินเองภายในครัวเรือนนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณนะครับ ทางด้านการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และการไฟฟ้าฝ่ายปฏิบัติการภาคใต้ และก็สมาคมศิษย์เก่านะครับ เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ การเพาะเห็ดนางฟ้านะครับ ขั้นตอนไม่ยาก และก็ไม่ยุ่งมากด้วยนะครับ เราเพาะกี่ก้อนก็ได้นะครับ อันนี้คือแล้วแต่พื้นที่บ้านเราสะดวกนะครับ เราเพาะใส่ลังเขาเรียกกล่องโฟมเขาเพาะใส่ในกล่องโฟมนะครับ เอากล่องโฟมเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ตั้ง แล้วก็เราตั้งเอาปาก เอาก้นนะครับ หันเข้าหาฝาแล้วก็เอาปากนะครับ หันปากโฟม หันเข้าหาตัวเรานะครับ แล้วก็เราก้อนอิฐสัก2ก้อนนะครับ ก้อนอิฐบล็อกเอาไปวางไว้ในลังโฟม แล้วก็ใส่ทรายนิดๆหน่อยๆครับ ไม่ต้องเยอะ อันนี้คือที่ให้ใส่เพื่อนะครับ เพื่อให้มีความชื้นนะครับ เพื่อให้เกิดความชื้นในการเพาะเห็ดนะครับ แล้วก็หลังจากเราได้เห็ดมาแล้ว เรามาเรียงเราเอามาเปิดปากนะครับ เขาจะปิดนึกถึงว่าขวดนะครับ นึกถึงขวด อันนี้ก็เป็นขวา เราก็เปิดขวานะครับ เปิดด้านขวาเห็ดออกมา แล้วก็เราเอาไอ้พวกเศษข้าวฟ่างที่เขาอุดไว้นะครับ เขี่ยออก เอาหางช้อนด้านสั้น หางช้อนสั้นนะครับ หางช้อนสั้นชุบแอลกอฮอล์นะครับ เอาสำลีชุบแอลกอฮอล์แล้วเอามาเช็ดที่ด้ามช้อนนะครับ แล้วก็เอาไปแคะออกนะครับ ที่ปากเห็ดที่มันมี ที่เขาอุดไว้นะครับ แคะออกให้หมดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็นำไปเรียงให้เป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวนะครับ แถวล่างมากกว่าเพื่อนแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ลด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 หย่อนลงไปเรื่อยนะครับ แถวบนจะน้อย แถวที่2จะน้อยกว่าแถวแรก แล้วก็แถวที่3ก็จะน้อยกว่าแถวที่2นะครับ เรียงไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็เวลารดน้ำรดจากบนลงล่าง อย่าให้โดนปากที่เห็ดมันจะงอกออกมานะครับ อย่าให้โดนปากเห็ด ปากที่เราเพาะเห็ดนะครับอย่าให้น้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็พอเรารดน้ำเสร็จ เราก็หาผ้าลาย หรือผ้าอะไรก็ได้ครับ ที่เราไม่ใช้แล้ว เอามาคลุมไอ้ลังโฟมไว้ข้างหน้า เพื่อให้เกิดความชื้นนะครับ เพื่อให้เกิดความชื้น แล้วก็เราต้องรดน้ำเช้าเย็น แล้วเราสังเกตได้ครับ ผ่านไปโดยประมาณ 3 วันนะครับ เห็ดจะเริ่มงอกมาทางด้านที่เราเปิดขวาออกนะครับ แต่ถ้าอันไหนที่ยังไม่งอกมาทีแสดงว่าเชื้อเห็ดเดินช้านะครับ เพราะว่าเชื้อเห็ด เชื้อก้อนเห็ดแต่ละก้อนนะครับ บางก้อนก็ไว บางก้อนก็ช้านะครับ คือเชื้อมันจะเจริญ มันจะเดินอ่ะ คือบางก้อนมันเดินช้า บางก้อนมันเดินเร็วนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์แต่ละก้อนนะครับ <coughs> พอเห็ดโตปั๊บ แล้วก็เก็บผลผลิตนำมากินเราแต่ว่าตอนเราเก็บนะครับ เราต้องค่อยๆดึงออก ค่อยๆโยกนะครับ อย่าดึงทีเดียวนะครับ อาจจะมีอาจจะเขาเรียกอะไร อาจจะมีผลเสียนะครับ อันนี้คือการทำไว้กินเองนะครับ ภายในบ้านเพื่อประหยัดต้นทุนดีกว่าเราไปซื้อนะครับ